สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เป็นคลิปที่อัดทิ้งไว้นะคะ วันนี้เพิ่งว่างมีเวลาตัดต่อคลิปแล้วก็ลงเสียงค่ะ จะพาไปชมบรรยากาศสองฝั่งของตลาดน้ำอัมพวาค่ะ การนั่งเรือโดยสารนะคะจากที่พัก พามาส่งที่ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ เดินชมตลาดช่วงเย็นนะคะ ระหว่างที่นั่งเรือก็นั่งชมบรรยากาศสองฝั่งของตลาดค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไป เอ่อเดินตลาดซื้อของนะคะ